ยินดีต้อนรับคณะทำงานติดตามนิเทศงาน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ทุกท่านค่ะ ข้อมูลอัตรากำลังของสำนักงานเกษตรอำเภอแสวงหา ประกอบด้วย นายพงศพัฒน์คงเจริญ รักษาราชการแทนเกษตรอำเภอแสวงหา นางสาวชุนวิภาลุ่งกำจัด นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ รับผิดชอบตำบลแสวงหา นายวราพงษ์ต้นม่วง นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ รับผิดชอบตำบลศรีบัวทอง นายจิตติวัฒน์ศรีแจ่ม นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ รับผิดชอบตำบลวังน้ำเย็น นางสาวอุษาสง่าแสง นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ รับผิดชอบตำบลห้วยไผ่และตำบลศรีพลาน นางสาวพิษณีสุธา นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร รับผิดชอบตำบลจำลอง นางสายน้ำผึ้งข้าวหอมหาง นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร รับผิดชอบตำบลบ้านพราน นายรวิพลดอกมะสัง เจ้าพนักงานธุรการ นางณัฐวดีบุญเลิศ แม่บ้านประจำสำนักงาน เขตการปกครองอำเภอแสวงหา แบ่งออกเป็น 7 ตำบล ได้แก่ 1. ตำบลศรีบัวทอง 2. ตำบลแสวงหา 3. ตำบลห้วยไผ่ 4. ตำบลจำลอง 5. ตำบลศรีพราน 6. ตำบลบ้านพราน และ 7. ตำบลวังน้ำเย็น พื้นที่การเกษตรทั้งหมดของอำเภอแสวงหา รวมทั้งสิ้น 79,949 ไร่ ครัวเรือนการเกษตรรวมทั้งสิ้น 4,709 ครัวเรือน พื้นที่การเกษตรแบ่งตามชนิดพืช ได้แก่ ข้าว 68,223 ไร่ พืชไร่ 6,158 ไร่ ไม้ผล 2,644 ไร่ พืชผัก 2,021 ไร่ ไม้ยืนต้นและไม้ป่า 690 ไร่ ไม้ดอกไม้ประดับ 161 ไร่ พืชสมุนไพรและเครื่องเทศ 42 ไร่ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือสพก.ประกอบด้วย สพก.หลักจำนวน 1 แห่ง และสพก.เครือข่ายจำนวน 16 แห่ง ซึ่งประกอบด้วย ตำบลศรีบัวทอง มีสพก.เครือข่าย 3 แห่ง ตำบลแสวงหา มีสพก.เครือข่าย 4 แห่ง ตำบลห้วยไผ่ มีสพก.เครือข่าย 1 แห่ง ตำบลจำลอง มีสพก.เครือข่าย 1 แห่ง ตำบลศรีพราน มีสพก.เครือข่าย 4 แห่ง ตำบลบ้านพราน มีสพก.เครือข่าย 2 แห่ง และตำบลวังน้ำเย็น มีสพก.หลัก 1 แห่ง และสพก.เครือข่าย 2 แห่ง โครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ ในอำเภอแสวงหา มีแปลงใหญ่ทั้งหมด 6 แปลง เกษตรกรจำนวน 259 ราย พื้นที่ 2,216 ไร่ 1 งาน ประกอบด้วย ตำบลศรีบัวทอง มีแปลงใหญ่ทั้งสิ้น 2 แปลง เกษตรกร 38 ราย พื้นที่ 471 ไร่ และแปลงใหญ่กล้วย เกษตรกร 30 ราย พื้นที่ 66 ไร่ ตำบลแสวงหา มีแปลงใหญ่ไม้มงคล เกษตรกร 31 ราย พื้นที่ 31 ไร่ ตำบลบ้านพราน แปลงใหญ่มะม่วง เกษตรกร 40 ราย พื้นที่ 303 ไร่ ตำบลวังน้ำเย็น มีแปลงใหญ่ 2 แปลง ได้แก่ แปลงใหญ่ข้าว เกษตรกร 90 ราย พื้นที่ 1,207 ไร่ และแปลงใหญ่ส้มโอ เกษตรกร 30 ราย พื้นที่ 138 ไร่ 1 งาน กลุ่มยุวเกษตรกรจำนวน 7 กลุ่ม กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรจำนวน 6 กลุ่ม กลุ่มส่งเสริมอาชีพจำนวน 8 กลุ่ม Smart Farmer จำนวน 202 ราย Young Smart Farmer จำนวน 34 ราย เกษตรจำนวน 61 ราย วิสาหกิจชุมชนจำนวน 38 กลุ่ม พื้นที่ขอรับรอง GAP ไม้ผลจำนวน 2 ราย พื้นที่ 82 ไร่ 2 งาน ผักจำนวน 4 ราย พื้นที่ 16 ไร่ เห็ดจำนวน 3 ราย พื้นที่ 3 งาน ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนจำนวน 1 แห่ง ตั้งอยู่ที่ตำบลวังน้ำเย็น และศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนจำนวน 3 แห่ง ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านพราน ตำบลแสวงหา และตำบลศรีพราน ผลการดำเนินงานของสำนักงานเกษตรอำเภอแสวงหา แบ่งตามกลุ่มงานดังนี้ กลุ่มงานอารักขาพืช กิจกรรมการจัดกระบวนการเรียนรู้แก่เกษตรกรเพื่อพัฒนาและยกระดับคุณภาพสจช.ครั้งที่ 1 ในวันที่ 26 มกราคม พ.ศ. 2566 ณ ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลบ้านพราน เกษตรกรจำนวน 15 ราย กิจกรรมการจัดกระบวนการเรียนรู้แก่เกษตรกรเพื่อพัฒนาและยกระดับคุณภาพสจช.ครั้งที่ 2 ในวันที่ 27 มกราคม พ.ศ. 2566 ณ ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลบ้านพราน เกษตรกรจำนวน 15 ราย กิจกรรมการจัดกระบวนการเรียนรู้ด้านการจัดการดินและปุ๋ยแก่สมาชิกสดปช.ในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 ณ ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลวังน้ำเย็น เกษตรกรจำนวน 20 ราย การจัดทำแปลงเรียนรู้ด้านการจัดการดินและปุ๋ย การจัดเวทีชุมชนครั้งที่ 1 วิเคราะห์สถานการณ์และศักยภาพชุมชน เพื่อกำหนดแนวทางการจัดการเพิ่มมูลค่าเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 ณ ศูนย์เครือข่ายสพก.ตำบลบ้านพราน เกษตรกรจำนวน 40 ราย การถ่ายทอดความรู้และพัฒนาศักยภาพเกษตรกรพื้นที่นำร่องกลุ่มใหม่ และสาธิตทดแทนการเผาเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ในวันที่ 9 มีนาคม พ.ศ. 2566 ณ สพก.เครือข่ายตำบลวังน้ำเย็น เกษตรกรจำนวน 60 ราย กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิต การบริหารจัดการการถ่ายทอดความรู้ โครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ ในวันที่ 22 ธันวาคม พ.ศ. 2565 ณ ที่ทำการแปลงใหญ่ส้มโอ หมู่ 3 ตำบลวังน้ำเย็น เกษตรกรจำนวน 30 ราย การประชุมเชื่อมโยงการดำเนินงานคณะกรรมการเครือข่ายสพก.และแปลงใหญ่ระดับอำเภอ ครั้งที่ 1 ในวันที่ 27 ธันวาคม พ.ศ. 2565 ณ สำนักงานเกษตรอำเภอแสวงหา การประชุมเชื่อมโยงการดำเนินงานคณะกรรมการเครือข่ายสพก.และแปลงใหญ่ระดับอำเภอครั้งที่ 3 ในวันที่ 11 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 ณ สำนักงานเกษตรอำเภอแสวงหา กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร การจัดทำเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกษตรหมู่บ้าน ครั้งที่ 1 ในวันที่ 6 มกราคม พ.ศ. 2566 ณ สำนักงานเกษตรอำเภอแสวงหา เกษตรกรจำนวน 10 ราย การจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน ครั้งที่ 2 ในวันที่ 24 เมษายน พ.ศ. 2566 ณ สำนักงานเกษตรอำเภอแสวงหา เกษตรกรจำนวน 10 ราย กิจกรรมเสริมสร้างความเข้มแข็งด้านการเกษตรให้แก่กลุ่มยุวเกษตรกร ในวันที่ 30 มกราคม พ.ศ. 2566 ณ โรงเรียนประสิทธิวิทยา ยุวเกษตรกรจำนวน 15 ราย กิจกรรมพัฒนาความเข้มแข็งของกลุ่มเกษตรกร ในวันที่ 27 ถึง 28 ธันวาคม พ.ศ. 2565 ณ ที่ทำการกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรตำบลวังน้ำเย็น เกษตรกรจำนวน 10 ราย กิจกรรมพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันสินค้าเกษตรแปรรูป วันที่ 26 ถึง 28 ธันวาคม พ.ศ. 2565 ณ วิสาหกิจชุมชนหมูทุบบายแม่พะเยา บ้านคูเมือง เวทีปรับแนวคิดในการเป็นเกษตรกรปราดเปรื่อง Smart Farmer เวทีที่ 1 ในวันที่ 23 ธันวาคม พ.ศ. 2565 ณ แปลงเรียนรู้ด้านการเกษตร หมู่ที่ 14 ตำบลแสวงหา อำเภอแสวงหา จังหวัดอ่างทอง เวทีสรุปผลและทบทวนความรู้ โครงการพัฒนาเกษตรกรปราดเปรื่อง Smart Farmer เวทีที่ 2 ในวันที่ 19 เมษายน พ.ศ. 2566 ณ แปลงเรียนรู้ด้านการเกษตร หมู่ที่ 14 ตำบลแสวงหา อำเภอแสวงหา จังหวัดอ่างทอง กิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาวิสาหกิจชุมชน ในวันที่ 12 มกราคม พ.ศ. 2566 ณ กลุ่มแปรรูปกล้วยน้ำว้า หมู่ที่ 12 ตำบลศรีบัวทอง อำเภอแสวงหา จังหวัดอ่างทอง กลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศ จัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับเกษตรกรผู้นำครั้งที่ 1 ในวันที่ 10 มกราคม พ.ศ. 2566 ณ ศูนย์เครือข่ายสพก.ตำบลจำลอง เกษตรกรจำนวน 30 ราย จัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับเกษตรกรผู้นำครั้งที่ 2 ในวันที่ 17 มีนาคม พ.ศ. 2566 ณ ศูนย์เครือข่ายสพก.ตำบลจำลอง เกษตรกรจำนวน 30 ราย จัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับเกษตรกรผู้นำครั้งที่ 3 ในวันที่ 25 เมษายน พ.ศ. 2566 ณ ศูนย์เครือข่ายสพก.ตำบลจำลอง และดูงานณบ้านสวนธนวัฒน์ เกษตรกรจำนวน 30 ราย การจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ หรือ Field Day ในวันที่ 24 มกราคม พ.ศ.
2566 ณ แปลงเรียนรู้1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ หมู่ที่ 4 ตำบลศรีบัวทอง เกษตรกรจำนวน 30 ราย ประชุมคณะกรรมการเครือข่ายสพก.ระดับอำเภอครั้งที่ 1 ในวันที่ 18 มกราคม พ.ศ. 2566 ณ สำนักงานเกษตรอำเภอแสวงหา เกษตรกรจำนวน 10 ราย การประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนงานด้านการเกษตรระดับอำเภอครั้งที่ 1 ในวันที่ 1 มีนาคม พ.ศ. 2566 ณ สำนักงานเกษตรอำเภอแสวงหา การประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนงานด้านการเกษตรระดับอำเภอครั้งที่ 2 ในวันที่ 7 เมษายน พ.ศ. 2566 ณ สำนักงานเกษตรอำเภอแสวงหา การจัดเวทีโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงระดับอำเภอ ในวันที่ 3 มีนาคม พ.ศ. 2566 ณ แปลงใหญ่ไม้มงคลตำบลแสวงหา